สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถอีกหนึ่งลำที่ต้องบอกว่า น่าตกใจมากๆเลยนะครับ เพราะราคามันถูกที่สุดครับ กับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสอง มาด้วยราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโล ได้สีขาว ได้ล้อแม็กสวยๆ นอกใหม่ๆ ข้างในกริบกริบนะครับ ห้องเครื่องใสสะอาด เจ้าของเก่าดูแลอย่างดีครับ ราคานี้สดก็ได้ไม่มี Vat นะครับ จัดสดจัดผ่อนผ่อนก็มีทีมงานแนะนำเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ รีบมาจับมาจองเลยนะครับ ข้างนอกสวยแล้วข้างในสวยยิ่งกว่าครับ โฉมนี้เป็นโฉมที่หลายคนบอกว่าสวยกว่าโฉมในปัจจุบันซะอีกนะฮะ เป็นรถที่ยอดขายดีที่สุดสำหรับรถเก๋งซีดาน หนึ่งถึงห้า นะครับ ท็อปของไทยนะครับ นั่นคือ Honda Civic ตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสอง คันนี้นี่ไง โอ้โห จะสวยไปไหนครับ ขับไปก็ยังดูดีมีสไตล์ มีความหรูหรา แล้วก็แอบแฝงในเรื่องของความวัยรุ่นทรงสปอร์ตครับ คันนี้จอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ รีบจับรีบจอง แอดไลน์แอดมินมา ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ถ้ารอช้าเสียโอกาสนะฮะ เพราะอะไรในเว็บอื่นๆไปค้นดูครับ หายากมากส่วนใหญ่ สาม ปลายถึง สี่ กลางเลยนะครับผมรีบเลย